清高狙われちゃってるみたい。一ノ瀬さんもピンチみたいだし大丈夫なの？まあ清高なら大丈夫だと思うけど。って一ノ瀬さんに浮気したら許さないからね。両日2年生編4巻。
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะเห็นเนื้อหาในช่วงต้นคลิป 10 วินาทีแรกกันแล้วใช่ไหมครับ เป็นการเอ่ยถึงการแข่งขันในช่วงฤดูร้อนสุดเดือดอย่าง Summer Survival นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเนื้อหาในเล่มที่ 4 ชั้นปีที่ 2 นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแปลไทยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากจะอ่านกันจนแทบไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราทำได้เพียงแค่เก็บเงินไปก่อนนะครับ รอถึงช่วง pre-order เนี่ยกดสั่งซื้อให้ทันละกันนะครับผม ในช่วงต้นคลิปนะครับเคเนี่ยก็ได้เอ่ยถึงอิจิโนเซะแล้วก็ไอโนโคจิด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปตัวละครกันนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยอยู่ในห้องไหนกันบ้างนะครับตั้งแต่ห้อง A class ถึงห้อง D class นะครับในเนื้อหาคลิปวิดีโอเนี่ยจะประกอบไปด้วยอาจารย์ประจำที่ปรึกษานะครับประจำห้องหัวหน้าห้องรองหัวหน้าห้องแล้วก็จำนวนนักเรียนในห้องนะครับผมขอบคุณคลิปจากช่องมูฟูรุด้วยนะครับถ้าเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคเนื้อหาจะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับเนื้อหาในคลิปเป็นยังไงกันบ้างครับผมว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ The End.